ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th โดยทีมข่าว สวทเบตง
มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาเปิดเวทีเสวนาการขับเคลื่อนโครงการวิจัยเพื่อพัฒนาเมืองเบตง สู่เมืองท่องเที่ยวคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ ที่โรงแรมการ์เด้นวิวเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลา นายบุญชัยเลี้ยงพิรมภักดี ปลัดอำเภอเบตงเป็นประธานเปิดการจัดเวทีประชุมทิศทางการจัดการเมืองเบตง เพื่อมุ่งสู่เมืองท่องเที่ยวคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เกษรีลัดเลีย รองอธิการบดี ฝ่ายวิจัยและนวัตกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศรีนิเพน มลิสุวรรณ รองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผู้ทรงคุณวุฒิภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชนและส่วนราชการที่เข้าร่วม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศรีนิเพน มลิสุวรรณ รองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาชายแดนภาคใต้กล่าวว่า การประชุมทิศทางการจัดการเมืองเบตง เพื่อมุ่งสู่เมืองท่องเที่ยวคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ เป็นกิจกรรมจากโครงการวิจัยเรื่อง การจัดการท่องเที่ยว ต้นแบบเพื่อมุ่งสู่การท่องเที่ยวคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์อำเภอเบตงจังหวัดยะลา ซึ่งได้รับการสนับสนุนทุนวิจัยจากหน่วยบริการ และจัดการทุนด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศ หรือที่เรียกกันในนามบพข.เพื่อประเมินคาร์บอนของกิจกรรมและธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว มุ่งสู่คาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ อีกทั้งเพื่อพัฒนาการจัดโซ่อุปทานการท่องเที่ยวเมืองเบตง เพื่อมุ่งสู่การท่องเที่ยวคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ สู่การพัฒนาผลิตภัณฑ์ทางการท่องเที่ยว ที่มุ่งสู่คาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวคุณภาพสูง ตลอดจนส่งเสริมการตลาด และการประชาสัมพันธ์เชิงรุก เพื่อมุ่งสู่การท่องเที่ยวคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ และนำเสนอกลไกจัดการท่องเที่ยวต้นแบบ เพื่อมุ่งสู่การท่องเที่ยวคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ โดยภายในงานมีกิจกรรมการแสดงนิทรรศการ บูธจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากผู้ประกอบการในพื้นที่อำเภอเบตง การเสวนาทิศทางการจัดการเบตง เพื่อมุ่งสู่เมืองท่องเที่ยวคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ เสวนาถอดบทเรียนความสำเร็จชุมชน ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี และเวทีเสวนาการขับเคลื่อนโครงการวิจัย เพื่อพัฒนาเมืองเบตงสู่เมืองท่องเที่ยวคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวท.เบตง FM 93 MHz เพจ สวท.เบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th